มื่นบาทครับ
จากใครครับเสียโอ
ทีมงานทีมงานช่องช่องเอ่อช่องสามครับช่องสาม
สามสนิทสิงห์โดมทอง
อ้าว เป็นไง
สวัสดีครับ
อาจีเท่าไหร่ครับตะกี้
ประมาณสามหมื่นครับ
จากใครครับผม
น่าจะที่เพียรปทุมหนึ่งหมื่นแล้วก็ที่ที่มาอีกสอง
อ่า อ่า
ทีมงานด้วยครับทีมงานด้วย
ครับ เป็นไงไฟต์นี้
สามหมื่นบาทสามหมื่นบาท
ไฟต์นี้เป็นไง
ครับ
ไฟต์เป็นไงบ้างไฟต์นี้ของของเรา
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเฮ้ยแต่ยกสี่ยกห้าเขาแรงขึ้นมานะ
วันนี้ปล่อยน้ำหนักปล่อยๆมาครับ
เออ
ยกที
เขาก็แรงขึ้นมานะ
แกล้งแกล้งเฉยๆครับ
อืม
แกล้งให้มีเสียงเชียร์เฉย
จริงหรือเปล่า
เจ๊
ชนะมากี่ไฟต์แล้วหกไฟต์อะ
ชนะ ชชนะก็คุยได้เลย
ชนะกี่ไฟต์ละหกป่ะ
ไฟต์ที่เจ็ดครับ
ไฟต์เจ็ดอ่ะ
ไปชกรวมรวมรวมวันด้วยใช่ไหมรวมวัน
ปีนี้ปีนี้ ใช่ครับปีนี้ต่อยแปดไฟต์ครับ
รวมวันด้วย แปดไฟต์
ชนะเจ็ดแพ้หนึ่ง
แพ้หนึ่งแพ้ใครครับ
แพ้เพชร
เพชรทวี
เพชรตะวีเก้าหนึ่ง
เออ
อยากแก้มือไหม
แล้วก็ต่อยกันสามไฟต์ต่อยกันสามไฟต์ครับผมชนะสองแพ้หนึ่ง
อ่าอ้าวพูดถึงคุณต่อสู้หน่อยยกสี่ยกห้าเขาแรงขึ้นมานะ
ก็ ก็ถามว่าเขาเก่งก็ดีครับเพชรลำพูนเขาก็เก่งคนหนึ่งนะครับ
ครับ น้ำหนักของเราอ่ะเป็นไง
แต่ น่าน้ำหนักผมร้อยหกยี่สิบเจ็ดครับ
อ่าอ่ะพูดถึงเรื่องบ้านใหม่หน่อยเป็นไงบ้าง
เนี่ยบ้านใหม่ก็เพิ่ง
เข้าไปอยู่ยัง
เข้าอยู่วันที่ห้าครับ
อ่าตกแต่งทั้งหมดไปเสร็จเท่าไหร่
คิดมากเลยนะ
เบ็ดเสร็จสี่ล้านครับ
สี่ล้าน
อ่า ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียกเสียแล้วเนี่ย
อย่างเราต้องสู้อีกเยอะต้องสู้อีกเยอะครับ
เออก็ธรรมดา
พ่อแม่อะไรอีกจะได้
ใช่
ประมาณน่าจะกลางกลางปีหน้า จะเปิดร้านข้าวแกงให้พ่อแม่ครับ
อ่าที่บ้านเนี่ยนะ
ที่กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
ใช่แค่
เปิดร้านข้าวข้าวแกงครับ
ข้าวอ๋อข้าวแกง
แกงปากใต้ครับขึ้นมาเปิดที่กรุงเทพฉลองกรุงนะครับ
สิงโตอิสลามไหม
อ่า
ไปพุทธครับกำลังหาที่กำลังหาที่อยู่
อ่ะ อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
วันนี้ก็อยากขอบคุณนายกจิล่าบัง ลูกพี่สมหมายนักกิจปากพนังครับ
อ่า
แล้วก็ที่บุรมใหญ่และด้วง
ครับ
ยี่ห้อบางกะปิทุกคนครับ
ครับ อยากเจอใคร.